แม่นบ่ อีหยังวะ สวยงามคักเนาะประเทศไทยนี่ เดินทางไปกันนะคะ ขึ้นรถไฟไปสนามบินดอนเมือง ลงหม่องนี่ละเด้อสนามบินดอนเมือง สิได้ ไป ปักใต้ ขึ้น รถลงเรือ อันนี้ไปครบถ้วนเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ จักแม่นหยังเป็นหยัง ชีพจร ลงเท้าก้าวเดินทั้งบินทั้งลงน้ำบาดปานว่า เครื่องบกเครื่องน้ำคือยังกบไปโลไปโลดเลยเนาะ ลางเทื่อก็นั่งถามเจ้าของคือกันเด้ว่า เป็นหยัง จั่ง ไปใดคือบ่ได้ติดได้ขัดเนาะ เดินสนามบิน ขึ้นรถก็ง่ายลงเรือก็ง่ายสิไปพู้นมาพี้ก็ง่ายผู้ลางคนบอกว่าคือไกลแท้เกาะพะงันคือไกลแท้สุราษฎร์ธานีคือไกลแท้น้อ เจ้าก็บ่ย่นระยะให้มันสั้นลงเนาะจากเราบ่ได้เดินเท้าจักหน่อย ต้องนั่งยนต์ก็ได้คือเรือบินเนาะภาษาลาวอีบ้านเราสปป.ลาวเอิ้นว่านั่งยนต์ พอนั่งยนต์เสร็จแล้วมาลงเรือ ก็นั่งรถแล้วก็ลงเรืออีกโอ้ย เว้าแล้วก็ เป็นตาหน่ายเจ้าของ มื้อนี้ขออัดเสียงอัดคลิปเว้าภาษาลาวอีสานปนลาวลาวปนไทยๆไปนำเด้อค่ะเพราะว่าเป็นภาษาของเราเนาะ แล้วแม่ฉัน น่ะอยู่ปักใต้ อุดไม่ได้แหล่งออกทองแดงนะคะฮอดแล้วเด้อจากสนามบิน มาฮอดเกาะพะงันเด้อตรงนี้เป็น ร้านอาหารที่เป็นเรียกเอ่อเป็นร้านคลับเล็กๆชื่อว่าเกาะราฮัมนะคะแต่ว่าตรงนี้คือชายหาดที่มองเห็นไปด้านหน้ามีเสากระโดงสองสามสี่เสาคือเสาไฟเสาสัญญาณ อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนี่นะคะ ตรงนั้นแหละไอ้ตรงเสาสัญญาณแหละคือที่พักของคอมมอนบังกะโลวันนี้มานั่งกินนะมานั่งลงน้ำเดิน น้ำเดินทะเลทุกมื้อนะคะ ตอนนี้ยังแหล่งใต้ไม่ได้แหล่งออกทองแดงนะคะพี่น้องชาวใต้ต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ได้ล้อเล่นนะคะแต่อยากจะพูดให้ได้แต่มันไม่มันมันยังไม่ได้ทีนะ แต่วันนี้ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพสวยๆนั้นหาดสนนะคะ เชิญทุกคนเที่ยวไทย แต่ช่วงระยะนี้เชื้อโรคระบาดหนักอยู่นะคะ วันหนึ่งก็เต็ม เก้าพัน ขึ้นถึงหมื่นก็มีคนตายก็แตะอยู่อย่างเดิมนะคะ ถ้าจะมาเกาะพะงันอย่าลืมนะคะ สวอปมา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ฉีด วัคซีนมาให้ได้ครบสองเข็มนะคะ ถ้าบูสต์เข็มสามมาได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เที่ยวหาดแม่หาดทะเลแหวกนะคะ จิบน้ำดื่มน้ำสักพักหนึ่งแล้วเราค่อย ออกเดินทาง ถามทัก กับบรรดาแม่หาดทั้งหลาย หรือชายหาดที่เป็นแม่ๆที่เราเรียกว่าแม่นั้นแม่นี้นะคะ เราก็เจอทะเลแหวก วันนี้เป็นบรรยากาศที่ไม่มีน้ำขึ้นนะคะ การที่เราจะพบทะเลแหวกที่ตรงนี้มันต้องมาให้ตรงเวลานะคะ ถ้ามาไม่ตรงเวลาน้ำจะขึ้นไปถึงริมฝั่งนู่นเลยมองไม่เห็นสันทรายตรงนี้นะ ชวนเพื่อนๆทุกคน แล้วก็อยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษตามเข้าไปด้วยนะคะว่า Welcome to เกาะพะงัน Island We welcome you to the sand dune between เกาะม้า and เกาะพะงัน There are have the sand dune when the water get down when the water up and the waver are large we don't cannot see and cannot walk on through นะคะ แล้วเราก็ยังเอาหาดสนมาเปิดให้ทุกคนดูเพื่อได้เห็นว่าตรงที่เราส่องอยู่เมื่อสักครู่ที่เราไปเดินนั่งอยู่ที่ร้านอาหารคู่นั้นกับตรงนี้คือยังไงนะคะ เป็นชายหาดที่ ทุกคน ฝรั่งเขาจะจำได้ว่าคือหาดสนหรือ Secret Beach นะคะ หรือคำว่าลึกลับนะคะ หาดแห่งความลึกลับ ก็จะมองเห็นโขดหินที่เมื่อครั้งก่อนๆได้ลงคลิปไปนะคะ มีโขดหินที่อยู่ด้านท้ายๆนั้นน่ะติดกับ ผ่านตรงนั้นไปก็เป็นหาดเจ้าเภาตรงอยู่กับบ้านของเรานะคะ บ้านของเราที่ บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับหก นะคะ ชื่อว่า Common Bungalow นะคะ ไม่ได้ปิดนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้เราจำเป็นจะต้องเปิดมันเนาะ แล้วก็เปิดแล้วก็ยังไม่มีคนมาอยู่อยู่ดีนะคะ เพราะว่าไม่มีการจองมาจากต่างประเทศก็ไม่มีแล้วนะคะ เราก็เลยใช้บ้านเป็น สถานที่สำหรับ พักผ่อนส่วนตัวเป็น private นะคะ บังเอิญผู้คนก็ถามมาว่าฉันจองแล้วมันไม่ได้ก็ไม่ได้สิ เพราะว่าเขาไม่ได้จองมาเจ็ดวันเนาะ เพราะเราตั้ง
ตรงนี้เป็น
ให้มัน high limit ไว้เนาะ
ทะเลแหวกนะ น้ำใสแจ๋วแหลว
อันนี้เป็น อีกวันหนึ่งที่เราไปที่เกาะม้านะคะ
ทะเลแหวกที่น้ำสองข้างพัดเข้าหากันนะดูสังเกตดู
มันเป็น วันที่น้ำไม่ลงนะคะน้ำลงไปอยู่มองเห็นสันทรายก็ไปทางนู้นได้นะคะ
ลมพัดมาฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้น
นี่แหละ
ทรายก็ขึ้นมาอยู่เป็นภู
เราจะต้องเอามาลงให้ทุกคนเห็นว่านี่คือ ทะเลแหวกเกาะม้า
เรือหมึกตกหมึก
ระหว่างเกาะม้าแม่หาดบีบกับเกาะพะงันนะคะ มันจะเป็นเกาะเล็กๆเกาะบริวารของ อยู่รอบๆตรงนี้นะคะ แล้วเราสามารถ snorkeling นะคะเป็นดำน้ำทางเลือกเนาะ
เรียกที่นี่ว่า แม่หาดบีชหรือ
ใช้ฟินหรือตีนกบนะคะแล้วก็แว่นสำหรับ
อ่าวแม่หาดนะแล้วก็ตรงไปด้านหน้านั่นคือเกาะม้า
ลงน้ำนะคะไปดำน้ำตรงนี้มีทั้งประการังแล้วก็ปลาการ์ตูนปลาบรรดาปลาในสิบห้าบ้างเจ็ดบ้างนะคะ หางแหลมหางมนโอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ปลาการ์ตูน แล้วก็เจอหอย เอ่อมือเสือนะคะ แล้วก็หอยต่างๆนะคะ ทุกคนตรงนี้แหละคือส่วนที่เราไม่ต้องไป จ่ายเงินอะไรเลยนะคะ บางคนอยากจะลงดำน้ำแต่ไม่มีอุปกรณ์ก็มีร้านให้เช่าอุปกรณ์เอ่อตีนกบหรือฟินนะ
อะไร
ให้เราได้ลงไป พร้อมกับแว่น ที่เราใส่เขาเรียกว่ามาสนะคะ แว่นกันน้ำเนาะเราก็สามารถเรามองก้มมองเห็นได้อย่างดีเลย แล้วก็ถัดออกไปจากนั้นมาเราก็เว้นกันไปเลยนะคะ จนถึงอ่าวฉลกหลำตรงนี้เป็นบริเวณหมู่บ้านชาวประมงนะคะ ที่เขาหาหมึก หรือปลาหมึกแห้ง แล้วก็หมึกสด แล้วก็ปลาทะเลนะคะ จะมาขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นอดีตเคยเป็นท่าเรือของชาวเกาะพะงันมาก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่ท้องศาลาเนาะ ตรงนี้คือสมัยดึกดำบรรพ์ของปู่ย่าตายายก็จะเป็นทั้งท่าเรือ แล้วก็ท่า ของเรือเรือชาวประมงนะคะ ชาวบ้านเป็นหมู่บ้านชาวประมง หมู่บ้านเก่าแก่ที่ผู้คนพื้นถิ่นน่ารักมาก แล้วก็ทุกคนที่อยู่บนเกาะพะงันนี่เป็นเจ้าของที่ดิน เขาเป็นมหาเศรษฐีตัวจริงกันเลยนะคะ ไม่ใช่จนๆเลยนะ อันนี้พูดตรงๆนะคะ ทำให้เราได้บรรยากาศของทุกวันอาทิตย์นะคะ จะมีการ live band ดนตรี มีอาหาร มีของกิน หรือว่าของใช้นะคะ จากชาวบ้านนะคะ มาวางขายเป็นวันอาทิตย์ก็มี live band ไปนั่งจิบจิบ drink กินข้าวหรืออาหารได้สบายเลยนะคะ แล้วตอนนี้ชาวต่างชาติก็จับจองทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำร้านอาหาร ทำโรงแรม ทำที่พักบังกะโลนี่มีชาวต่างชาติอยู่บริเวณแถบนี้ จะเป็นส่วนใหญ่เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ หาดเล็กๆ หรือว่าตาม เอ่อบางแห่งที่เป็นบังกะโลที่ดีๆ อยู่ในป่าบนภูเขาหน่อยนึงก็จะเป็นของชาวต่างชาติจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะชาวพื้นที่เขาไม่ต้องทำแล้วค่ะ เพราะว่าเขามีเงินร่ำรวยให้แค่เช่านี่ก็ ชาตินี้สองชาติชาติหน้าก็กินมาใช้ไม่หมดนะคะ มันกลายเป็นว่าหลังจากที่ฟูมูลดังไปทั่วโลกคนรู้จักเกาะพะงันแล้วจำไม่จำเป็นต้อง มีฟูมูลเขาก็อยู่กันได้อย่างดีเลยนะคะ สวยงามอลามอลาลังเลยนะคะ แล้วก็มาตรงนี้เป็นหาดลิ้นนะคะ ทุกคนตรงนี้แหละบริเวณนี้แหละที่เขาจัด เป็น งานฟูลมูนให้ฟูลมูนปาร์ตี้เฉพาะวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ไม่ได้ถ่ายด้านหลังให้ดูว่านั่นน่ะหลากหลายเลยนั่นคือตรงบริเวณที่อยู่ด้านหลังของเราคือ ชายหาดที่มีโรงแรมหรูหราเต็มไปหมดเลยนะคะทั้งราคาแพงลิบลิ่วและราคาถูกๆก็ยังไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยได้เจอแต่ว่า ช่วงที่เป็นวันฟูลมูนอ่าวตรงนี้จะมีแต่การที่ทุกคนเข้ามา แน่นไปหมดเลยนะคะ ไม่มีที่ยืนนะคะ ทุกคนบางคนต้องลงน้ำนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดเพลงหลายบูธมากเลยนะคะ จะจะเอาแรปโยหรือว่าจะเอาแบบตืดๆนะคะ แล้วก็อิเล็กเขาเรียกว่าไงนะเทคโนสารพัดเพลงเลยนะคะ ไปเลือกฟังเอาได้เลย แต่ตอนนี้เงียบกริบมาตั้งแต่มีระบาดนะคะ ทุกคนเป็นระบาดที่ ทุกคนเป็นกันทั่วโลกไม่เฉพาะแต่ชาวเกาะพะงันนะคะ แต่ว่าการท่องเที่ยวตรงนี้มันเหมาะสำหรับเราคนที่อยู่ใช้ชีวิตอิสระอยู่บนเกาะพะงันนะคะ ไม่มีลูกค้ามาเจ้าของบ้านก็เที่ยวเองนะคะ <laughs> แล้วเราจะเจอกันอีกนะคะ